ภาพน้ำที่ทะลักเข้าท่วมเมืองหาดใหญ่อย่างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนี่ เอ่อ มันเป็นภาพที่น่าตกใจมากนะครับ เราเห็นความเสียหายความโกลาหล
ใช่ค่ะ น่าตกใจจริง ๆ
แต่พอฝุ่นควันมันเริ่มจางลงนิดหน่อย เราจะเริ่มเห็นว่า ภายใต้ภัยพิบัติทางธรรมชาติครั้งนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวทางการเมืองซ้อนอยู่ด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่า วิกฤตน้ำท่วมภาคใต้ครั้งนี้มันเป็นแค่ภัยพิบัติ หรือมันได้กลายเป็นบททดสอบภาวะผู้นำที่อาจจะสั่นคลอนรัฐบาลไปเลยก็ได้นะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะถ้าดูในประวัติศาสตร์การเมืองไทยหลาย ๆ ครั้งนะคะ ภัยพิบัติใหญ่ ๆ เนี่ยมักจะเป็นจุดเปลี่ยนทางการเมืองที่สำคัญเสมอเลย ครั้งนี้ก็มีสัญญาณหลายอย่างที่ชี้ไปในทิศทางนั้นจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกสุดเลยครับ คือช่วงก่อนที่น้ำจะมา อะไรคือสัญญาณแรกที่บ่งชี้ว่าการรับมือของภาครัฐอาจจะเอ่อกำลังเดินผิดทางครับ มันเริ่มจากตรงไหน
คือมันเริ่มจากการประเมินสถานการณ์ที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยค่ะ ในช่วงแรกเราได้ยินการสื่อสารจากทุกระดับเลยนะคะ ตั้งแต่นายกเทศมนตรีหาดใหญ่ ไปจนถึงรัฐมนตรีในรัฐบาลกลางอย่างคุณอนุทินหรือคุณธรรมนัส
ครับ
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า เอาอยู่ เป็นสถานการณ์ปกติ แล้วก็ให้ประชาชนสบายใจได้ ซึ่งมันสะท้อนการมองว่านี่คือน้ำท่วมตามฤดูกาลที่รับมือได้เหมือนทุกปี
แต่มันกลับไม่เป็นแบบนั้นเลย แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ ในขณะที่ภาครัฐบอกให้สบายใจได้ มันมีข้อมูลอีกชุดหนึ่งที่เตือนภัยดังลั่นอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ และนี่คือจุดที่ชี้ให้เห็นช่องว่างของข้อมูลที่น่ากลัวมาก คือในขณะที่หน่วยงานรัฐกำลังประเมินสถานการณ์ตามประสบการณ์เดิมๆ กลับมีเพจภาคเอกชน ที่ใช้ข้อมูลจากแบบจำลองสภาพอากาศ แล้วก็ข้อมูลดาวเทียมออกมาเตือนล่วงหน้าเลยค่ะ
เตือนล่วงหน้าหลายวันเลยใช่ไหมครับ
หลายวันเลยค่ะว่าจะเกิดฝนตกหนักแบบสุดขั้วในพื้นที่ภาคใต้ ซึ่งแม้ว่าการใช้คำว่าฝนพันปีจะถูกโต้แย้ง แล้วก็ถูกมองว่าเป็น fake news ในตอนแรกนะคะ แต่แก่นของการเตือนภัยเนี่ยค่ะ มันถูกต้องแม่นยำอย่างน่าใจหาย ซึ่งต่อมากรมชลประทานเองก็ออกมายอมรับว่านี่คือปริมาณฝนในรอบ สามร้อย ปี
โห
คำถามที่ใหญ่มากก็คือทำไมข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ที่แม่นยำขนาดนี้ถึงถูกมองข้ามไปค่ะ
มันเหมือนกับว่าเรามีระบบเตือนภัยที่ดีที่สุด แต่เราเลือกที่จะฟังเสียงนาฬิกาปลุกเรือนเก่าแทน ซึ่งการที่ข้อมูลดีๆ ไปไม่ถึงผู้มีอำนาจตัดสินใจ มันก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวข้อมูลอย่างเดียว แต่เกี่ยวกับตัวคนด้วยหรือเปล่าครับ เพราะดูเหมือนว่าช่วงเวลานั้น ระบบราชการเองก็กำลังปั่นป่วนพอสมควร
ปั่นป่วนอย่างยิ่งเลยค่ะ และนี่คือปัญหาเชิงโครงสร้างที่มันซ้อนทับเข้ามาพอดีกับวิกฤต ก็คือความโกลาหลจากการแต่งตั้งโยกย้ายที่เกิดขึ้นก่อนหน้าภัยพิบัติไม่นาน
อืม
ลองดูตัวอย่างนะคะ เลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ หรือสทนช ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักเลย เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งวันที่ หนึ่ง ตุลาคม แต่พอถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายน ก็มีมติให้ย้ายกลับไปที่เดิม เท่ากับว่าช่วงเกิดเหตุน้ำท่วม ท่านอยู่ในสถานะรักษาการรอวันไปอะค่ะ
ก็คือสั่งการอะไรได้ไม่เต็มที่เลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตำแหน่งเดียวด้วยนะคะ
อ่ายังมีอีกเหรอครับ
มีอีกค่ะ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภที่เป็นหน่วยงานเผชิญเหตุโดยตรง ก็เพิ่งมารับตำแหน่งสดๆร้อนๆ วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน แล้วที่สำคัญที่สุดเลยคือผู้ราชการจังหวัดสงขลา
แม่ทัพในพื้นที่เลย
ใช่ค่ะ ท่านก็เพิ่งย้ายมาวันเดียวกัน คือ สิบสอง พฤศจิกายน แถมยังเป็นการย้ายครั้งที่ สาม ภายในปีเดียว จนมีคนในพื้นที่เขาแซวกันว่า ท่านผู้ว่ายังเดินไม่ทั่วเมืองเลยน้ำก็มาซะแล้ว
โห พอฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับเอ่อจัดทีมฟุตบอลใหม่ยกชุด แล้วส่งลงแข่งนัดชิงแชมป์ทันทีเลยนะครับ คือนักเตะยังไม่รู้จักตำแหน่งตัวเอง ไม่รู้จักเพื่อนร่วมทีม
เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันเป็นผลพวงโดยตรงจากการเมืองที่ให้ความสำคัญกับการจัดทัพข้าราชการ เพื่อผลประโยชน์ทางการเมือง มากกว่าการสร้างความพร้อมในการรับมือวิกฤต
อืมครับ
พอภัยพิบัติเกิดขึ้นจริง ระบบที่นำโดยผู้บริหารที่ยังไม่เข้าใจบริบทพื้นที่อย่างถ่องแท้ มันจึงเกิดภาวะที่เรียกว่าชะงักงัน หรือเครื่องดับไปชั่วขณะ ซึ่งในสถานการณ์แบบนี้ เวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงมันหมายถึง ความเป็นความตายของผู้คนเลยนะคะ
พอเครื่องจักรราชการมันติดขัดแบบนี้ สายตาทุกคู่ก็ต้องหันไปมองที่คนขับ ซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีโดยตรงเลยใช่ไหมครับ ว่าท่านจะเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ยังไง ซึ่งภาพของคุณอนุทินชาญวีรกูลที่ออกมาก็ ดูเหมือนจะมีเสียงวิจารณ์ตามมาเยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ และนี่ก็คือส่วนที่ สอง ที่เราจะคุยกัน คือบททดสอบภาวะผู้นำ ภาพการลงพื้นที่ของคุณอนุทิน ถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะ โดยเฉพาะในโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็นภาพการผัดข้าวในโรงครัว
อ๋อ ภาพนั้นเห็นอยู่ครับ
หรือภาพการยืนแจกของบนรถที่มีลูกกรง ซึ่งถูกมองว่าเป็นเพียงกิมมิคหรือการสร้างภาพที่ดูไม่เข้ากับสถานการณ์ แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุ มันขาดภาพของการเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ที่ประชาชนอยากเห็นในยามวิกฤตค่ะ
จุดนี้น่าสนใจมากครับ เพราะมันทำให้หลายคนนึกเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในยุคของคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งก็มีภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งมากในการจัดการวิกฤต
เป็นการเปรียบเทียบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ในยุคสึนามิ คุณทักษิณก็มีการสร้างภาพเหมือนกันนะคะ อย่างภาพการไปกอดให้กำลังใจคุณหมอพรทิพย์ แต่ภาพเหล่านั้นมันเป็นส่วนเสริม
เป็นส่วนเสริมของภาพหลัก
ใช่ค่ะ ของภาพหลักที่ฉายออกมาอย่างชัดเจน นั่นคือภาพของผู้บัญชาการ ที่ตั้งวอลลุ่มสั่งการเด็ดขาด มันสร้างความรู้สึกเชื่อมั่นกับประชาชนว่ามีคนคุมเกมอยู่ แต่ในกรณีน้ำท่วมครั้งนี้ ภาพที่คนส่วนใหญ่เห็นกลับกลายเป็นว่ากิมมิคมันกลายเป็นกิจกรรมหลักไปเสียเอง
มันมีความย้อนแย้งที่น่าสนใจอยู่อย่างหนึ่ง คือคุณอนุทินมีพื้นฐานเป็นวิศวกร ซึ่งปกติเราจะคาดหวังทักษะการบริหารจัดการที่เป็นระบบ แต่ภาพที่ออกมากลับไม่สะท้อนสิ่งนั้นเลย
มีคำกล่าวที่ว่า ภาวะวิกฤตสร้างภาวะผู้นำ แต่ดูเหมือนครั้งนี้มันจะทำลายภาพลักษณ์ของผู้นำลงไปเสียมากกว่า
ถ้าจะวิเคราะห์ให้ลึกลงไปอีกนะคะ ปัญหาที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวบุคคลอย่างเดียว แต่อยู่ที่วัฒนธรรมการไม่ใช้เครื่องมือที่มีอยู่ค่ะ คือต้องเข้าใจว่าหลังน้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ประเทศไทยมีการปฏิรูปกฎหมายและโครงสร้างการจัดการน้ำครั้งใหญ่
อ๋อ ครับ
เรามีทั้งพระราชบัญญัติน้ำแล้วก็พระราชบัญญัติป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ที่ออกแบบมาให้มีกลไกรองรับวิกฤตอยู่แล้ว แต่คำถามคือเราได้ใช้มันจริงจังแค่ไหน
หมายความว่าเรามีกฎหมายมีโครงสร้างพร้อมหมด แต่ถึงเวลาจริง ๆ กลับไม่ได้ใช้ เหมือนมีรถดับเพลิงจอดอยู่ แต่ไม่มีใครขับแบบนั้นเลยเหรอครับ
ใกล้เคียงอย่างนั้นเลยค่ะ มีตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือคณะกรรมการยุทธศาสตร์น้ำแห่งชาติ ซึ่งตามกฎหมายแล้วมีรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน และควรจะเป็นกลไกสูงสุดในการสั่งการเรื่องน้ำของประเทศ แต่จากข้อมูลที่เรามีนะคะ คณะกรรมการชุดนี้แทบไม่เคยมีการประชุมอย่างเป็นกิจจลักษณะเลย
เดี๋ยวนะครับ คือไม่เคยเลยเหรอครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าไม่เคยมีการประชุมเลยต่างหาก นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุด มันคือความล้มเหลวในการปฏิบัติงานตั้งแต่ระดับนโยบายสูงสุด คือเราสร้างโครงสร้างที่ดูดีไว้บนกระดาษ แต่ในทางปฏิบัติเรากลับปล่อยให้มันว่างเปล่าไม่มีการใช้งานจริง
น่าทึ่งมากครับ เหมือนสร้างเครื่องมือที่ซับซ้อนไว้ แต่ไม่มีใครคิดจะเปิดเครื่องเลยด้วยซ้ำ โอเคครับ พอเราเห็นภาพความล้มเหลวทั้งในระดับปฏิบัติการ และระดับภาวะผู้นำที่ชัดเจนขนาดเนี้ยคำถามสำคัญต่อมาคือ แล้วทั้งหมดนี้มันจะส่งผลกระทบทางการเมืองอะไรตามมาบ้างครับ
ผลกระทบลูกแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ คือการสั่นคลอนปฏิทินการเมืองของรัฐบาลค่ะ ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์กันหนาหูเลยว่า นายกรัฐมนตรีอาจจะยุบสภาในวันที่ สิบสอง ธันวาคม
อืม ครับ ได้ยินมาเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพื่อชิงความได้เปรียบในการเลือกตั้ง แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง
หมายความว่าแผนยุบสภาต้องพับไปก่อน เพราะคงไม่มีผู้นำคนไหนกล้ายุบสภาท่ามกลางเสียงวิจารณ์เรื่องการจัดการวิกฤตที่ล้มเหลวรุนแรงแบบนี้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันจะเป็นการฆ่าตัวตายทางการเมืองเลย การยุบสภาในตอนนี้จะเท่ากับการยอมรับความล้มเหลวแล้วก็วิ่งหนีปัญหา ซึ่งจะกลายเป็นประเด็นหลักที่ฝ่ายค้านใช้โจมตีในสนามเลือกตั้งทันที ดังนั้นวิกฤตน้ำท่วมครั้งนี้ได้ล็อกขารัฐบาลเอาไว้กับที่เลยค่ะ
ซึ่งพอรัฐบาลขยับไม่ได้ มันก็เปิดช่องให้ฝ่ายค้านเดินเกมได้สะดวกขึ้นทันทีเลย
แน่นอนค่ะ วิกฤตครั้งนี้เหมือนเป็นของขวัญที่หล่นมาจากฟ้าสำหรับฝ่ายค้านเลยนะคะ มันทำให้การยื่นญัตติเขาเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อย ร้อยห้าสิบเอ็ด มีน้ำหนักและความชอบธรรมสูงมากในสายตาประชาชน
ขอขยายความนิดหนึ่งนะครับ การอภิปรายตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นี้ มันจะเข้มข้นกว่าการอภิปรายทั่วไปใช่ไหมครับ เพราะมันไม่ใช่แค่การซักถามเฉยๆ แต่มันนำไปสู่การลงมติได้เลย
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆ คือมันมีโอกาสล้มรัฐบาลได้จริงจัง
ก็คือเป็นอาวุธที่หนักที่สุดของฝ่ายค้าน
หนักที่สุดเลยค่ะ และวิกฤตน้ำท่วมก็คือกระสุนชั้นดีที่ทำให้การยิงครั้งนี้มีโอกาสเข้าเป้าสูง มันสร้างภาวะที่กดดันอย่างหนักไปยังพรรคร่วมรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคส้มที่เคยโหวตสนับสนุนคุณอนุทินเป็นนายกมาก่อน ว่าพวกเขาจะตัดสินใจทางการเมืองครั้งใหญ่นี้ยังไง
แต่มันดูเหมือนจะไม่ได้มีแค่เกมล้มรัฐบาลอย่างเดียวนะครับ มันมีความซับซ้อนอีกชั้นหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นั่นคือเกมการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่กำลังดำเนินอยู่
ประเด็นนี้สำคัญมากค่ะ และมันทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับ เพราะไทม์ไลน์ของการยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ อาจจะไปคาบเกี่ยวหรือขัดกับไทม์ไลน์ของการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่ สาม พอดี
อ๋อ จังหวะมันมาชนกันพอดี
นิยม กับเป้าหมายระยะยาว คือการผลักดันให้การแก้กติกาใหญ่ของประเทศเดินหน้าต่อไป ซึ่งสองอย่างเนี้ยมันอาจจะขัดแย้งกันเอง
กลายเป็นเกมซ้อนเกมที่เดิมพันสูงมากเลยนะครับเนี่ย
สูงมากค่ะ พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นฝ่ายค้านหลัก อาจจะมองว่านี่เป็นโอกาสทองครั้งสุดท้าย ที่จะแสดงบทบาทนำก่อนจะถึงการเลือกตั้ง แต่ในขณะเดียวกันพรรคอื่น ๆ หรือแม้แต่สวบางส่วน อาจจะอยากประคองสถานการณ์ไปก่อน เพื่อให้การแก้รัฐธรรมนูญผ่านพ้นไปได้สำเร็จ ดังนั้นวิกฤตน้ำท่วมที่หาดใหญ่ มันไม่ได้จบแค่ที่หาดใหญ่แล้วค่ะ แต่มันได้กลายเป็นตัวจุดชนวนเกมหมากรุกการเมืองระดับชาติไปแล้ว
ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันเหมือนกับว่าภัยธรรมชาติครั้งนี้ ได้ทำหน้าที่เป็นเหมือนแสงสปอตไลท์ดวงใหญ่ ที่ส่องให้เราเห็นรอยร้าวและจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่ในโครงสร้างการเมืองและการบริหารของไทยอย่างชัดเจนเลยนะครับ ตั้งแต่ระบบข้อมูลข่าวสารที่ไม่เชื่อมโยงกัน การแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่ดูเหมือนจะอิงกับผลประโยชน์ทางการเมือง ไปจนถึงภาวะสุญญากาศของความเป็นผู้นำในยามวิกฤต
ใช่เลยค่ะ วิกฤตน้ำท่วมหาดใหญ่ครั้งนี้มันได้กลายเป็นมากกว่าภัยพิบัติไปแล้ว มันได้กลายเป็นจุดเปลี่ยน หรือจุดวัดใจทางการเมือง ที่จะส่งผลโดยตรงต่ออนาคตของรัฐบาลชุดปัจจุบัน และทำให้ปฏิทินการเมืองของทั้งประเทศ ต้องตกอยู่ในความไม่แน่นอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ก็มีประเด็นที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้ขบคิดกันต่อนะครับสำหรับประเทศที่ต้องเผชิญกับภัยพิบัติซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างประเทศไทย เรามักจะพูดกันว่า ความสามารถในการบริหารจัดการวิกฤต ควรเป็นคุณสมบัติหลักที่ขาดไม่ได้สำหรับผู้นำสูงสุดของประเทศ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้มันอาจจะสะท้อนคำถามที่ใหญ่กว่านั้นคือ แล้วระบบการเมืองที่เรามีอยู่ในปัจจุบัน มันกำลังคัดเลือกผู้นำที่มีคุณสมบัติด้านนี้ขึ้นมาจริง ๆ หรือมันกำลังให้ความสำคัญกับคุณสมบัติด้านอื่นมากกว่ากันแน่ครับ